สมาคมธุรกิจการถ่ายภาพ จัดพิธีฉลองตำแหน่งคณะกรรมการบริหารสมาคม สมัยที่ ยี่สิบห้า ปีบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีคุณบุษราพร พรไพศาลศักดิ์ ซึ่งเป็นนายกสมาคม แถลงนโยบายเพื่อสานต่อการพัฒนาธุรกิจการถ่ายภาพสู่ระดับสากล พร้อมทั้งแถลงข่าวเปิดตัวกิจกรรม Photo Fair สองพันสิบหก งานแสดงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการถ่ายภาพที่ยิ่งใหญ่ระดับอาเซียน ภายใต้แนวคิดการจัดงาน
Photo Fair สองพันสิบหก ปีนี้นะคะ มาภายใต้คอนเซปต์ Capture Your Imagination on Print นะคะ มาร่วมกันจับจินตนาการของคุณลงบนภาพถ่าย ร่วมสนุกกับกิจกรรมการถ่ายภาพ แล้วก็การแต่งภาพแนวใหม่นะคะ การเปิดตัวกล้องรุ่นใหม่ รวมถึงการสัมมนาเวิร์กช็อปทุกวัน พบกันที่ไบเทคบางนา สามสิบ พฤศจิกาถึง สี่ ธันวาคมนี้ค่ะ
Photo Fair สองพันสิบหก สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สี่ ธันวาคมนี้ที่ไบเทคบางนา